เมื่อไลฟ์สดจบลง ไม่ได้เหนือความคาดหมายอะไรเลยก็ต้องมาแนวนี้แหละ แต่ที่สะท้อนใจก็คือ หลอกตัวเอง หลอกตัวเองก็ มีความภูมิใจว่าหลอกคนอื่นได้โกหกคนอื่นได้สร้างเรื่องให้คนอื่นเชื่อได้ เราก็ไม่รู้ว่าเอาตรรกะไหนนะมาคิด แต่เป็นแบบเนี้ย แต่ที่ร้ายที่สุด ก็คือหลอกคนกันเอง ที่จะมีคดีความ ที่เรารู้มาเนี่ยนะ ก็ไม่น่าจะ ไม่น่าจะต่ำกว่า3แต่จะเป็น4หรือไม่ ยังไม่รู้ สุดท้ายแล้ว ก็คือหลอกคนกันเอง ให้กำลังใจคนกันเอง ในสิ่งที่ผิด เรื่องเงิน ค่าทนาย เรื่องเงินค่าใช้จ่ายมันคงไม่ใช่ปัญหาหรอก เรารู้ว่าอะไรเป็นอะไร สำหรับเรื่องเงินนะ แต่เวลา ที่มีจำกัด คุณอย่าไปคาดหมาย อย่าเอาไปเทียบกับคดีอื่น มันไม่ใช่ มันอีกยาวไกล คดีความมันไม่ใช่ฟ้องตรง นี่แหละสิ่งที่สำคัญก็คือหลอกคนกันเอง รับรองปีนี้ทั้งปี เดินทางไปกลับ ประมาณ 3-4 เที่ยวแทนที่จะแก้ปัญหา ขอโทษ รับสารภาพ รับสารภาพ คนกล่าวโทษร้องทุกข์ไม่ยอมล่ะ เขาสู้เพื่อให้มีคำสั่งศาลออกมา มันก็เสียเวลาไปอีกอะ เอาไปคิดดีๆ ว่าใครหลอกใคร ไอ้หลอกสังคมกกอกอะ มันไม่ยาก ทำได้ทั้งนั้นแหละ อีทีนี้ก็อยู่ ที่การพิจารณาว่า จะไปฟังช่องนี้ไหมจะเลิกติดตามช่องนี้ไหมหรือจะมีคนติดตามเพิ่ม อันนี้นั้นอยู่ที่ FC คนสนใจ ไม่ว่ากัน แต่หลอกคนกันเองนี่แหละ ที่เป็นสิ่งสำคัญ เวลาคุณมีไหม เอาเถอะนะ เชื่อเรา หรือไม่เชื่อเรา เวลาเดินขึ้นศาล ไม่มีใคร ไปอยู่ในคอกจำเลย แทนคุณได้ หรือคุณจะเป็นโจทก์แจ้งความใคร คุณลองถามรุ่นพี่ ที่อยู่ต่างประเทศแล้วแจ้งความคนไทยอะ มีความลำบากขนาดไหน ไม่เสียเวลาก็เสียเงิน หันไปมอง ครอบครัว ว่า ถ้าเกิดครอบครัวเรารู้ จะเป็นยังไง เรานั่งทำ YouTube มีรายได้ ครอบครัวก็ดีใจล่ะ มีรายได้ แต่ถ้าครอบครัวรู้ว่า มีคดี เยอะแยะ จะทำยังไง คนที่จะอยู่กับคุณตลอดไปคือครอบครัว ไม่ใช่ คนที่มารู้จักกันในโซเชียล คุณหลอกสังคมได้ หลอกคนอื่นได้แต่หลอกคนกันเองนี่แหละ มันจะเจ็บช้ำที่สุด นะตอนนี้มันไม่เห็นหรอก อีกไม่กี่วัน คุณก็จะเห็นเอง ไม่มีใคร เซ็นชื่อแทนคุณได้ ไม่มีใครไปขึ้นศาลแทนคุณได้ ไม่มีใครไปให้คำ ปากกับ เจ้าหน้าที่ตำรวจแทนคุณได้ อย่างนั้นเขาจะมีคำว่า โดดเดี่ยวหน้าบัลลังก์ ตอนนี้มีคนสนับสนุน มีคนให้กำลังใจใช่ ให้เราสู้ แต่เราสู้แล้ว เราได้อะไร ก็แค่นี้แหละ